สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอา UPS ที่ผมใช้งานกับระบบโซล่าเซลล์ไปเปิดฝาให้เพื่อนๆได้ดูภายในกันนะครับ จริงๆแล้วเคยลงคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละกับ UPS ตัวนี้นะฮะ ก็เพื่อนๆบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ คิดว่าบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นวันนี้นะครับ ถึงเวลาที่จะต้องเอาออกไปทำความสะอาดนะฮะเป่าฝุ่นเนื่องจากใช้งานมานานแล้วยัง หลายเดือนแล้วยังไม่ได้เอาออกไปเป่าฝุ่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาออกไปเป่าฝุ่นแล้วเปิดฝาให้ดูภายในกัน บอกได้เลยว่า UPS ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ LEONICS นะฮะ วัตต์นิดเดียวเองนะครับ อยู่ที่ 900 วัตต์ 1,500 VA 900 วัตต์ แต่ว่า ตัววงจรอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาออกแบบมา เผื่อคือออกแบบมาเหลือๆเลยนะครับ จ่ายได้แค่ 900 วัตต์ แต่วงจรอินเวอร์เตอร์นะครับรองรับถึง 3-4 พันวัตต์เลยทีเดียวนะหม้อแปลงก็ลูกใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเท้าความหน่อยหนึ่ง UPS ตัวนี้นะครับ ผมใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์มา ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ก็มันเป็นรุ่นเก่านะ พวกจอแสดงผลพวกนี้ผมมาเจาะใส่เอาเพราะว่ามันไม่มีนะครับ ก็เป็นระบบ 48 โวลต์นะฮะใช้กับแบตเตอรี่ด้านล่างนี่นะฮะ4ลูกนะครับ ก็ได้มาจากร้านของเก่า ราคาไม่ถึงพันนะฮะคุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวใหญ่นะฮะส่วนตัวเล็กนี่มันเป็นระบบ 24 นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กเป็น LEONICS เหมือนกัน อันนี้ผมดัดแปลงเอาวงจรอินเวอร์เตอร์ใส่ ก็เคยลงคลิปรีวิวไปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ดูตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวปลด ระบบออกไป ด้านนอกนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวงจรภายในเขาจะสุดยอดขนาดไหนนะฮะยี่ห้อ LEONICS นะฮะรุ่นเก่า ครับเปิดฝาครอบออกมาแล้วฝุ่น เยอะมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถอดออกมาเป่าฝุ่นหลายเดือนแล้วนี่นะฮะ ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเป่าฝุ่นก่อนแล้วค่อยดูวงจรกัน ว่ามันสุดยอดยังไงนะครับ ครับก็เป่าฝุ่นทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบภายในของ UPS ตัวนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เนื่องจากผมเอามาถอดเป่าฝุ่นอยู่หน้าบ้านแล้วมันติดถนนนะฮะก็มีเสียงรถ วิ่งผ่านตลอดนะครับอาจจะ รบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ หน้าบ้านตรงข้ามเป็นร้านอาหารนะครับก็ เปิดเพลงด้วย ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับถ้าติดลิขสิทธิ์ก็คงลงไม่ได้ นะฮะถ้าลงได้ก็คงไม่ติดนะครับก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆ เบื้องต้นด้วยนะครับ ท่านใดที่จะนำ UPS ไปเป็นอินเวอร์เตอร์ใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์ว่าเราต้อง ดัดแปลง modify อะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นมาดูองค์ส่วนประกอบกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้ ดูตัวหม้อแปลงกันก่อนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเบื้องต้นนะฮะ UPS ตัวนี้เป็น UPS ขนาด 1,500 VA 900 วัตต์นะครับแค่ 900 วัตต์นะฮะเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับก็อันนี้หม้อแปลงมัน ค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวน้ำหนักนี่ก็ ร่วมๆ20 กิโลนะ ทั้งหมดนะฮะทั้งตัว UPS นะครับถอดแบตออกไปแล้วนะครับ หม้อแปลงค่อนข้างใหญ่แต่ว่า UPS เนี่ยมันมีตัวหม้อแปลงมันจะมีขดลวด stabilizer ด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะใหญ่กว่าหม้อแปลง อินเวอร์เตอร์ทั่วไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์ทั่วๆไปหม้อแปลงขนาดนี้นะครับก็น่าจะจ่ายกำลังได้ไม่ต่ำกว่า 2,000 วัตต์นะฮะแต่ตัวนี้ ตามสเปคเขาแค่ 900 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลง ตรงส่วนนี้ที่ว่างๆนะครับซึ่งโดยปกติมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ภายในนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ จำนวน4ก้อนนะฮะ12 โวลต์ขนาด12 โวลต์7 แอมป์วางเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ4ก้อน แต่ผมถอดออกไปแล้วแหละนะครับเพราะว่าแบตของเดิมมันก็เสื่อมสภาพแล้ว ทีนี้เอามาดัดแปลงใช้กับระบบโซลาร์เซลล์แบตภายในก็ไม่จำเป็นนะครับ ในส่วนของวงจรตรงนี้นะฮะบอร์ดตรงนี้ บอร์ดใหญ่ๆตรงนี้นะครับมีอุปกรณ์มากมายเลยทีเดียวนะฮะ IC หลายตัวบางตัวก็ถูกลบเบอร์นะครับ ในส่วนนี้เป็นวงจร ควบคุมการทำงานของตัวเครื่องนะครับหรือเราจะเรียกรวมทั้งหมดว่า CPU ก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันเป็น ตัวประมวลผลต่างๆสั่งเป็นตัวสั่งงานสั่งการต่างๆนะครับแต่ว่าที่มันเยอะอุปกรณ์เยอะขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่านะฮะ UPS ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าน่าจะถ้าเอาจริงๆแล้วอายุน่าจะ ร่วม20 ปีนะครับ น่าจะร่วม 20 ปีนะรุ่นนี้ข้อมูลไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แทบจะไม่มีข้อมูลเลยนะครับ หรือจะบอกว่าไม่มีข้อมูลเลยก็ได้มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นเล็กกว่านี้นะฮะแต่จำรุ่นไม่ได้แล้วที่ขนาด เหมือนกัน บอร์ดเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าเป็นรุ่นเล็กกว่านี้ ส่วนตัวนี้มันเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ รุ่นเก่าแล้วอุปกรณ์เลยเยอะนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเราจะไม่ได้เห็นบอร์ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็จะเห็นเป็นบอร์ดเล็กๆเพราะว่าเขาใช้ ตัวพวกไมโครชิปนะฮะไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นตัวควบคุมการทำงานนะครับก็จะเหลือ IC หลายๆขาตัวเล็กๆสี่เหลี่ยมแค่ นิดเดียวนะครับสามารถ โปรแกรมสั่งงานควบคุมการทำงานได้ แทบทุกอย่างนะครับก็ IC ได้หลายตัวแบบเนี้ยนะฮะมันก็จะไปรวมอยู่ใน IC ตัวเล็กๆตัวเดียวนะครับแต่อันนี้มันเป็นรุ่นเก่าก็ยังไม่มีไมโครคอนโทรลเลอร์ในการควบคุมก็จะเป็น IC พวกนี้ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่มีบอร์ดตรงนี้อยู่อีกบอร์ดหนึ่งนะฮะบอร์ดตรงนี้เป็นบอร์ด สลับไฟนะครับ ก็ UPS เนี่ยโดยหลักๆแล้วเราจะใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับเมื่อเราเสียบไฟฟ้าเข้ามาระบบมันก็จะบายพาสเอาไฟฟ้าเนี่ยไปจ่ายให้อุปกรณ์ที่เราเสียบอยู่กับตัว UPS นะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กนะฮะปลั๊ก output นะครับอันนี้จะเป็นปลั๊ก ไฟ input นะฮะ ถ้าเราใช้ไฟฟ้าเราเสียบไฟฟ้าเข้าไปตัว UPS มันก็จะบายพาสเอาไฟฟ้ามาออกทางช่องนี้นะครับแต่เมื่อไฟดับมันก็จะสลับไปใช้ ในหมวดของ สำรองไฟก็คือไปใช้ไฟทางบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือเอาแบตเตอรี่ แปลงเป็นไฟฟ้า นะครับมันก็จะมีบอร์ดสลับอยู่ตรงนี้มีรีเลย์ 2-3 ตัวนะฮะ นี่นะฮะเป็นรีเลย์2ตัวอันนี้ก็เป็นรีเลย์ นะครับ ไปดูอีกฝั่งกันนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีบอร์ดอีกนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมหมุนมาทาง หมุนทางด้านนี้ดีกว่ามันจะได้สว่างนะครับ บอร์ดทางด้านนี้จะมีอยู่อีก2บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดนี้มีรีเลย์หลายๆตัวตัวนี้เป็นในส่วนของ วงจร stabilizer นะฮะ stabilizer ก็เป็นวงจรปรับแรงดันอัตโนมัตินะครับในกรณีที่เราใช้ไฟฟ้าแล้วไฟตกไฟเกิน นะครับมันก็จะมี tap อยู่ในตัวหม้อแปลงนี่แหละนะฮะจะเห็นว่ามันนี่นะครับ tap หลายๆ tap ตรงนี้นะครับที่เดินสายมาที่ตัวบอร์ดนี้ นะครับ ก็วงจร stabilizer เนี่ยเท่าที่ดูแล้วมี5 step นะฮะ1 2 3 4 5มีรีเลย์หมด5ตัว5 step นะครับมันจะมี1 step ที่เป็นวงจร ปรับ ในกรณีของไฟเกินนะฮะถ้าไฟเกิน230โวลต์นะครับ ตัว วงจร stabilizer มันจะลด ก็คือจะปรับลดแรงดันลงมาให้เหลือแค่220นะฮะ1 step นะครับ และที่เหลืออีก4 step เป็นในส่วนของ ชดเชยไฟตกนะครับ ไฟตกเหลือ210 โวลต์นะครับ ตัว UPS ก็จะปรับ แรงดันขึ้นไป ให้เป็น200ประมาณ220กว่าๆนะครับ ไฟตกเหลือ200มันก็จะปรับขึ้นให้ได้ประมาณ220ไฟตกเหลือ180ก็จะปรับขึ้นนะฮะ ไฟตกเหลือ170ก็จะปรับขึ้นนะครับ ก็มีทั้งหมด4 step ทีนี้หัวใจสำคัญ ของ UPS นะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะสุดยอดก็เพราะว่าตัวนี้เป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์ บอร์ด Power MOSFET นะ มันเจ๋งยังไงดูกันนะครับ ซึ่ง UPS ตัวนี้ตามสเปคนะครับ จ่ายกำลัง แค่เพียง900วัตต์นะฮะ900วัตต์นะครับแต่ว่า เขาให้มาทั้งหมด12 MOSFET นะฮะแล้วก็เป็น MOSFET เบอร์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่3ตัวตรงนี้อีก3ตัวนะครับแล้วก็ sink อันนี้3ตัวด้านนี้อีก3ตัวทั้งหมดเป็น12 MOSFET นะครับ12 MOSFET ถ้าเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์จีนที่เรา ซื้อมาประกอบอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าระบบ48โวลต์มันรองรับกำลังวัตต์ถึง 5,000 วัตต์เลยนะครับถ้าเป็นบอร์ดจีนนะ แต่ตัวเนี้ยนะฮะจ่ายกำลัง900วัตต์เขาให้มา12 MOSFET นะครับ ภาคไดเป็น IR นะฮะ IR ไดนะครับ IR 2110นะฮะ ภาคขับขา gate นะครับ แถมมีทรานซิสเตอร์ไดอีกนี่นะครับทรานซิสเตอร์ได ซึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์จีน 12 MOSFET จะไม่มีทรานซิสเตอร์ไดนะครับจะมีแค่ IR ได นะฮะก็คือมีแค่ IC ไดนะครับ แต่ตัวนี้มีทรานซิสเตอร์ไดด้วยเห็นไหมฮะเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะครับออกแบบมา เหลือๆนะฮะ ขับแค่900วัตต์แต่ให้มา ถึง 4-5,000 วัตต์นะครับบอร์ดขับ ให้มาถึง 4-5,000 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ สุดยอดนะฮะสำหรับ UPS LEONICS ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดู ดูยี่ห้อดูรุ่นนี่นะครับ เป็นรุ่น น่าจะเป็น OA4 นะไม่น่าจะเป็นเลข0นะเพราะว่ามันเป็นกลมๆน่าจะเป็น OA4 นะฮะ LEONICS OA4 นะครับข้อมูลไปค้นหาใน Google แล้วแทบจะคือค้นหาข้อมูลไม่ได้เลยนะฮะสเปค ทีนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ต้องการนำ UPS ไปใช้กับระบบโซล่าเซลล์นะครับว่าจะต้อง modify ดัดแปลงอะไรบ้างนะครับก็ อันดับแรกๆเลยนะฮะ เอาเสียงปิดๆออกนะครับ UPS บางรุ่นสามารถปิดได้แต่บางรุ่นปิดไม่ได้ เมื่อเราใช้งาน ในหมวดสำรองไฟก็คือเอาแบตเตอรี่แปลงเป็นไฟฟ้าเนี่ย มันจะไอ้ลำโพงปิดๆมันจะดังนะครับหรือว่าเรียกว่าลำโพง buzzer นะฮะ ลำโพง buzzer ที่มันเป็นเสียงปิดปิดเตือนเรานะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกไปแล้วนะฮะเพราะว่ามันปิดเสียงปิดปิดไม่ได้ นะครับเดี๋ยวหมุนกลับมาใหม่อีกรอบนึง มันค่อนข้างหนัก ตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพง buzzer ตัวใหญ่เลยทีเดียว สำหรับUPS ตัวนี้ไอเสียง buzzer ดังมากนะครับเวลา ใช้งานในหมวดสำรองไฟเนี่ยนะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลำโพง buzzer นะฮะก็ถ้ารุ่นไหนปิดไม่ได้ก็ต้องถอดออกนะครับบัดกรีออก หน้าตามัน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวใหญ่จริงๆแล้วถ้าเป็น UPS นั่นมันจะเป็นตัวเล็กนะครับอันนี้ก็ใส่มาตัวเบ้อเร่อเลยเสียงดังด้วย เดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดคลิปตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับพอดีมี สายเข้า รับสายโทรศัพท์ก่อนนะครับ ครับมาต่อกันนะครับ ลำโพงปิดๆนะฮะหรือลำโพง buzzer ถอดออกนะครับแล้วก็สิ่งที่จะต้องทำ อีกก็คือใส่ขั้ว แบตเตอรี่นะฮะขั้วที่เราจะนำไปต่อกับแบตเตอรี่ภายนอกนะครับ ขั้ว DC input เดี๋ยวหมุนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ก็ใส่ติดตั้งไว้ทางด้านหลังนะครับเพื่อความสะดวกในการที่เราจะถอด สายหรือต่อสายนะครับ ก็ ตัวนี้นะฮะที่ผมใส่เข้าไป อันนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ถ้าเป็น UPS วัตต์สูงๆหน่อยก็ต้องใส่ใหญ่หน่อยนึงนะครับเพื่อให้มัน รองรับกระแสได้สูงๆนะครับแต่ UPS ตัวนี้มันแค่900 วัตต์ผมก็เลยใส่ขั้ว ประมาณนี้นะฮะไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ พิมพ์สติกเกอร์มาแปะไว้นะครับว่า ต่อเป็นระบบกี่โวลต์นะฮะ อันนี้เป็นระบบ 48 นะครับ ก็พิมพ์มาแปะไว้ 48 โวลต์ แต่ว่าถ้าเราใช้เองก็ไม่จำเป็น หรือว่าจะเขียนไว้ก็ได้เพื่อกันลืมนะครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งเราเอาไปให้คนอื่นใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะได้ไม่ต่อผิด นะครับ ก็ขั้วตัวนี้ ต่อ มาจากสายแบตเตอรี่ที่เราถอดออกนะครับ แบตเตอรี่ที่เราถอดออกไปจะมีสายไฟเราก็สายไฟต่อมาเข้าที่ขั้วตัวนี้นะครับ ในส่วนของสายไฟก็ใช้ให้เหมาะสมนะครับ ให้มัน ใหญ่ๆหน่อยนึงก็ได้นะ ถ้า UPS วัตต์สูงๆก็ใช้สายใหญ่หน่อยนึงนะครับ ส่วนผมใช้สายเดิมของ UPS นะครับ สายไฟเดิมๆที่เขาใส่ เขามากับเครื่องนะฮะ แต่จริงๆเอาจริงแล้วเปลี่ยนให้ใหญ่หน่อยนึง ก็จะดีนะครับ เพราะว่า เรา เอามาทำระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเราใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ ซึ่ง UPS เนี่ย เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้งานแบบต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เขาออกแบบมาแค่สำรองไฟชั่วขณะ ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ไม่เกิน 5 นาที 10 นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นพวกสายไฟอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ได้เผื่อมา เขาก็ ใส่มาแค่มันใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราเอามาใช้งานต่อเนื่องเนี่ย ก็ควรจะเปลี่ยนให้มันใหญ่นะครับ ให้มันใหญ่หน่อยนึง นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ ระบบระบายความร้อนนะครับ UPS ตัวนี้มันมีพัดลมอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะฮะพัดลมดูดออกตัวหนึ่ง อันนี้ผมก็ไม่ได้ modify เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของระบบระบายความร้อน จะบอกว่าไม่ได้โมก็ไม่ได้โมเพิ่ม เหมือนกันนะฮะ ในส่วนของตัวฝาครอบนะครับ ฝาครอบตัวนี้ ผมเจาะรูตรงนี้เพิ่มนะฮะ รูเพื่อให้ลมมันเข้า เพื่อเมื่อพัดลมทำงานจะได้ดูดลมเย็นเข้าทางด้านนี้นะครับ นี่นะฮะ รูจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูดลมเย็นเข้าแล้วก็ดูดผ่านซิงค์ระบายความร้อน ไปออกทางด้านหลัง เพราะว่าไอ้ของเดิมๆของมันเนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ ซึ่งรูตรงเนี้ยมันจะตรงกับแผ่น ซิงค์ระบายความร้อนตรงนี้พอดี เวลาพัดลมทำงานเนี่ยมันจะดูดลมเย็นเข้า การระบาย ความร้อนได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เพราะว่ามันไม่ผ่านทางด้านนี้นะครับ มันก็จะดูดเข้าตรงนี้แล้วออกพัดลมเลย ผมเจาะรูตรงส่วนนี้นะครับ ก็ ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ตอนพัดลมทำงานนะครับ ก็ตัดเร็วขึ้นนะฮะพัดลมเป็นพัดลมอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็น UPS อื่นๆที่เพื่อนๆนำมาใช้มันไม่มีพัดลม นะครับ ต้องติดตั้งเพิ่มนะฮะต้องโมใส่เพิ่มนะครับ เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น ถ้าระบายความร้อนได้ดี มันก็จะใช้งานได้ทนทานนะครับ ถ้าเราไม่ modify เพิ่มเนี่ย ไม่ใส่พัดลมเพิ่มเนี่ย เรานำมาใช้งานต่อเนื่อง ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยไม่ทนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้งานแบบนั้นนะฮะถ้าเราจะใช้งานแบบนั้น เราก็ต้องโมเกี่ยวกับการระบายความร้อนให้ดีนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ท่านที่จะ modify หรือท่านที่จะ ทำเองเนี่ยต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับต้องมีความรู้ระดับหนึ่ง ถ้าไม่รู้อะไรเลยก็คงจะยากสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ถ้าอยากจะใช้ถ้าเราไม่มีความรู้เลยก็ผมแนะนำว่า ให้เอาไปให้ช่างที่เขามีความรู้ ดัดแปลงให้ก็จะดีที่สุดนะครับหรือว่าอยากจะลองเองก็ได้นะฮะเพื่อจะได้มีประสบการณ์ถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้นะครับก็ผมเองก็ตอน ที่ยังไม่ค่อยมีความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ลองผิดลองถูกพังเป็นกองๆนะครับ กว่าจะรู้ก็มันก็ต้องลงทุนนะฮะ ก็ ในส่วนนี้อีกหน่อยนึงด้านหน้านะครับ อันนี้มันเป็นรุ่นเก่ามันไม่มีจอนะฮะไม่มีจอแสดงผลอะไรเลยนะครับก็มีแค่ไฟแสดงผล พวกจอนี้ผมมาเจาะใส่เพิ่มเอานะครับก็อันนี้เป็น DC อันนี้เป็น AC นะครับ ก็ เพื่อนๆที่นำไปใช้ตัวไหนไม่มีจอก็ หาที่เจาะใส่เอา นะฮะที่ไหนตรงไหนด้านหน้าว่างๆก็เจาะใส่ หรือว่าจะเอาไปติดด้านนอกก็ได้นะฮะ เราเอาจอนี่ไป โชว์ไว้คือเอาไปติดไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในเครื่องก็ได้แต่ผมเลือกที่จะเอาใส่ไว้ในเครื่องเลยเพราะว่ามันก็ เวลาเรา ยกเราย้ายไปติดตั้งที่อื่นนะครับมันก็จะมีจอตรงนี้อยู่ติดเครื่องไปด้วย นะครับก็ต้องดัดแปลงหน่อยนึงต้องไล่วงจรนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ เราจะเดินสายนะฮะเพราะจอมันเป็นจอ 20 แอมป์มันต้องเดินสายไปที่จอนี่นะครับ แล้วก็มาตัดต่อวงจรที่มันจะจ่ายออกทางปลั๊กด้านหลังนิดนึงก็อย่างที่ผมบอกต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็โอเคก็คงไม่มีอะไรแล้วเกี่ยวกับ UPS เดี๋ยวผม ต่อไฟ เปิดเครื่องวัดรูปคลื่นให้ดูให้เพื่อนๆดูหน่อยนึงไหนๆก็ เอามาเปิดให้ดูแล้วเอามาแกะให้ดูแล้วนะครับก็ ดูการกินกระแส standby ดูรูปคลื่นกันหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเอา ตัว switching มาต่อก่อนนะครับ ครับผมก็ ใช้ switching power supply ตัวนี้นะครับได้มาจากร้านของเก่า อีกเช่นกันนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่า สุดยอดเหมือนกัน switching power supply ตัวนี้นะครับ เป็น switching ขนาด 53.5 โวลต์นะครับ 56 แอมป์นะ ก็คือเป็น switching ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ 53 โวลต์ จ่ายได้ถึง 3,000 วัตต์เลยนะฮะ switching ตัวนี้ ผมก็เอามา ดัดแปลง เพื่อเอาไว้ test อินเวอร์เตอร์ระบบ 48 โวลต์นี่แหละนะครับ ได้มาจากร้านของเก่าราคา หลักร้อยนะฮะต้องบอกว่าหลักร้อย แต่ว่า สุดยอดมากๆนะครับ ตอนนี้ต่อ switching เข้ากับตัว UPS แล้วนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ นะครับ นี่นะฮะเปิดสวิตช์มันก็จะทำงาน นี่นะครับจ่ายไฟ 220 โวลต์ออกมาแล้วนะครับแรงดันอยู่ที่ 227 โวลต์นะครับ ความถี่นะฮะ อยู่ที่ 49 เฮิรตซ์นะครับจริงๆแล้วไฟบ้านจะอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะอันนี้มันก็ ออกมาที่ 49 เฮิรตซ์นะครับ ก็จริงๆแล้วน่าจะปรับได้นะความถี่นะฮะทางด้านนี้ น่าจะปรับเซตได้มันมีตัว VR เกือกม้าอยู่หลายตัวเลยทีเดียว นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันปรับเกี่ยวกับความถี่ก็เลยไม่ได้ไปยุ่งมันนะครับ ความถี่ 49 50 เฮิรตซ์เนี่ยก็ ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ ความถี่อยู่ในช่วง 45 ถึง 60 เฮิรตซ์นะครับบ้านเราสามารถใช้งานได้ กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยส่วนใหญ่ก็รองรับความถี่ 50-60 เฮิรตซ์แทบทั้งหมดนะครับ อันนี้นะครับ เป็นกระแส standby ตัวเลขในกล้องอาจจะวิ่งหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของกล้องนะฮะ แรงดัน 53.5 นะครับ กระแส standby อยู่ที่ 0.6 สวิงหน่อยหนึ่งนะฮะก็ประมาณ 0.6 0.7 แอมป์นะครับ นี่นะครับในตรงไฟตรงนี้มันก็จะโชว์ อยู่ในหมวด backup นะฮะหมวดสำรองไฟนะครับสีแดง อันนี้ก็เป็นลายไฟ ลายก็คือ output นะฮะจะขึ้นสีแดงเหมือนกัน ก็ มันก็เหมือนเป็นไฟเตือนว่าตอนนี้ ใช้อยู่ในหมวดสำรองไฟนะแต่ว่าถ้ามันมีไฟฟ้าเข้ามามันจะเป็นสีเขียว อ่ะเดี๋ยวนี้ดูรูปคลื่นกันหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ออสซิโลสโคปก่อน นะครับก็ วัดผ่านตัวหม้อแปลงนะครับ เพราะว่าออสซิโลสโคปไม่สามารถวัดไฟ 220 โวลต์โดยตรงได้นะฮะวัดได้ต้องใช้สาย probe ที่เป็นคูณ100นะครับอันนี้เป็นสายคูณ10ไม่สามารถใช้ได้ เสียบปลั๊กเข้าไป สะท้อนแสงหรือเปล่าเอ่ย นี่นะครับรูปคลื่นก็เป็น sine wave นะครับ รูปคลื่น sine wave ความถี่ก็อยู่ที่ 49 เฮิรตซ์นะครับตรงกับตัวมิเตอร์ตัวนี้นะฮะมิเตอร์ก็วัดได้ 49 นะฮะออสซิโลสโคปก็วัดได้ 49 เฮิรตซ์นะครับ รูปคลื่นเป็น sine wave สวยงาม มีเพื่อนๆถามว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่า UPS ที่เรานำมาใช้งานเป็นอินเวอร์เตอร์ เป็นแบบ Modify Sine Wave หรือว่าเป็นแบบ Sine Wave นะครับก็ การทดลองเบื้องต้นถ้าไม่มีออสซิโลสโคปนะครับวัด เราให้ใช้พัดลมตั้งโต๊ะนะฮะพัดลมตั้งโต๊ะทั่วไปนี่แหละนะฮะพัดลม12 นิ้ว 15 นิ้ว ทั่วๆไปมาเสียบแล้วลองเปิดดูนะครับถ้าพัดลมทำงานปกติเหมือนเราใช้ไฟฟ้าไฟบ้านเนี่ยก็แสดงว่าUPS ตัวนั้นเป็น sine wave นะครับแต่ว่าถ้าเอามาเสียบแล้วพัดลมมันคราง เสียงดังนะครับ ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ sine wave มันเป็น modify นะครับหรือสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือใช้มิเตอร์ ที่เรามีอยู่ที่เป็นมิเตอร์ทั่วๆไปนะครับมาวัดแรงดันมัน ถ้าเป็น UPS แบบ Modify Sine Wave เราจะวัดแรงดันได้ประมาณ 160-170 โวลต์เท่านั้นนะครับ 170 180 ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็น UPS แบบ Sine Wave นะฮะแบบ Pure Sine Wave เนี่ยเราจะวัดแรงดันได้ 220 โวลต์เพราะว่ามิเตอร์ทั่วๆไปเนี่ยมันจะวัดคลื่น Modify Sine Wave ได้ไม่ถึง 220 โวลต์เพราะว่ามันวัดแรงดัน RMS ไม่ได้นะครับ มันวัดแรงดัน RMS ไม่ได้มิเตอร์ทั่วไปก็เลยวัดได้ไม่ถึง 220 โวลต์ที่หลายๆเพื่อนมาถามว่าเอ๊ะจะทำยังไง UPS มันเสียหรือเปล่าไฟมันออกไม่ถึง 220 โวลต์นะครับนั่นแหละ จริงๆแล้วมันก็ออก ถ้าแรงดัน RMS มันออกที่ 220 โวลต์แต่มิเตอร์มันวัดไม่ได้นะครับ แต่มิเตอร์ทั่วๆไปเนี่ยมันวัดคลื่น sine wave RMS ได้นะฮะมันก็จะวัด ถ้ามันเป็น UPS ตัวนั้นมันเป็น sine wave มันก็จะวัดได้ 220 โวลต์นะครับ แต่ว่าทดลองด้วยพัดลมง่ายที่สุดนะฮะพัดลมมาเสียบเปิดดูถ้าเปิดแล้วมอเตอร์คางเสียงดังอืดก็แสดงว่ามันเป็น modify แต่ว่าถ้าเปิดแล้วมอเตอร์ พัดลมเงียบปกติก็เป็น sine wave นะครับ ก็โอเค ก็คง ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับ UPS LEONICS 1500 VA 900 วัตต์ตัวนี้นะฮะเอามาเปิดฝารีวิวให้ดูโดยคร่าวๆนะครับ แล้วก็แนะนำเบื้องต้น ในการที่เราจะนำไปใช้งานกับ ระบบโซล่าเซลล์นำไปเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ